กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Villar Killer คนเดิมเพิ่มเติมคือ กลับมาทำคลิปแบบไอ้นี่มั่งไอ้ตอนมั่ง แม่สนใจกับ live stream ไอ้ก็ live stream ไปเพิ่งสดๆเมื่อกี้นี้ ดูไม่ทันก็ย้อนดูใหม่ได้นะจ๊ะ โอเค มีสิ่งที่หายไปก็คือชุดเกราะนะฮะ live stream แล้วมันจะยอดวิวมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็ ช่วงตอนพิเศษเงี้ยมันจะไม่ค่อยแบบยังไง มันจะหายไป มันจะทำให้คนดูทุกๆคนคิดว่าผมเอาแต่ live stream ว่าบางคนก็บอกอยากให้ผม live stream แต่ว่าพอผมไลฟ์ผมก็รู้สึกว่ายอดวิวมันหายไปก็ กลับมาทำแบบนี้บ้างก็ดี เนาะ ผมก็ไม่อยากจะให้คนดูนั้นเบื่อกับ live stream อย่างเดียว อยากคนดูดูกันทุกๆแนว นะ อย่างที่บอกไปนะฮะสนใจแต่กับ live stream ถามว่ารายได้มีไหมไม่มี รายได้ได้ไหมไม่ได้ แต่หาว่าทำไปเพื่ออะไรเพื่อคนดู เอาใจเขาใส่ใจเรานะจ๊ะ เล่นแล้วต้องมีเวลาพักมีเวลาว่างมั่ง มีเวลาแบ่งปันมั่ง นะ อย่างผมเองนะนานๆที่จะลงนั่นคือการแบ่งเวลา ของผมนะฮะ แต่วันไหนที่ว่า ผมลงผิดวันปกติผมจะลงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แต่ผมลงในวันพวกวันจันทร์อะไรอย่างนั้นอ่ะ นั่นคือว่าง เป็นช่วง free time ก็ เป็นช่วงที่แบบว่าลงคลิปได้ตลอดนั่นแหละไม่ได้ลงคลิปได้ตลอดสิ ก็คือช่วงว่างๆ ไม่มีอะไรทำก็เล่นเกมลงคลิปไปเลย เนาะ แต่นี่ก็จะเป็นตอนที่50แล้วล่ะ วันนี้เราจะมาเล่น AK เสื้อสีทองกับตัวสี Shadow นะจ๊ะ จึ๊บนั่นมาละหลัง เร็วเร็วมาก ฟังเสียงผมอาจจะดูเสียงทุ้มๆหรือไม่แน่ก็ดูฟังไม่รู้เรื่องเหมือนแบบ ยังไงอ่ะ คือต้องเข้าใจผมเป็นไข้ แล้วก็ทำอย่างอยากทำเพื่อคนดู นะ อย่างที่พูดไปนะผม เด้อ เดี๋ยวสักพักนึงก็ไปละไปกินข้าวเนาะ ตื่นเช้ามาเล่นเกมงำๆมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว แต่มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแหละเนาะ ผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้บ้างนะผม ว่าไอ้ปืนที่มันมีเคมีหรือมีสายฟ้าน่ะ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการเจาะก่อนนะผมคือถ้าปกติยิงหัวเม็ดเดียวมันก็ไม่แตกแล้วแต่ถ้ามีเจาะเกาะคือเข้าเลยใช่ไหม อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เจาะเกาะผม นี่หัวนัดเดียวแตก หันหลังไปเช็คปุ๊บ อยู่ตรงนี้ปั๊บ นะ เราจะแพ้ก็รู้จักให้อภัย กับตัวเองนะผมไม่ใช่ว่าแพ้แล้วก็หัวร้อน
Okay, let's go.
อยากเล่น CSGO จัง ไปได้สวยครับผม อู้ ลายน้ำแข็งด้วย งอ เนาะ <laughs> จะไปส่องเกงใน ลงมาละมันลงมาละมันลงมาละ ลูกกระสุนคมมากอะสิ โอ้ ปึ๊บ โอ้โหมียิงก่อนตายด้วย
ขอเล่นบ้างสิ
โอ้ย ดูนี่ไงลายน้ำแข็ง มันเป็นเหมือน M4 แบบ ยังไงแบบย้อมแมวระดับเทพอ่ะเป็นแบบพวกระดับ VIP อ่ะ ดูโอ้โหเหมือนเม็ดมันเป็นน้ำแข็ง เหมือนจากใครลูกกระสุนทองแดงกลายเป็นเม็ดน้ำแข็ง ที่มีอานุภาพค่อนข้างจะร้ายแรง ปึ๊บ เฮ้ย ทีมเราหรือทีมใคร ทีมมันอาจต้องเตรียมตัวให้เร็ว เพราะทีมผมก็จะกระโดดบุกไปหาทีมมันอย่างรวดเร็ว โอ้ มาว่ะ อืม โอ้ย เอฟเฟกต์การเปลี่ยนแม็กนี่เฟี้ยวมาก แต่ผมว่าลายน้ำแข็งเฟี้ยวกว่าเยอะ อุ้ยมันอยู่ข้างล่างมันไง เห็นผมหันไปปุ๊บไม่กระโดดลงมาพอดีเลย อืมอืม อืม รถอีซูซูแถวบ้านผมนี่แม่งก็เพลงดันเยอะเยอะ ไมค์อยู่ใกล้ปากอาจจะได้ยินเสียงผมแบบ ทุ้มๆหน่อยนะฮะ แต่ให้ได้ยินชัดแจ๋วก็จะคงต้องดีแหละ โดนลาดว่ะ เราไปหานู้นไม่ทันนะฮะรอให้มันออกมา ออกมาแล้วปุ๊บยิงปั๊บ เอาปืนไล่กดมันนะฮะ อย่าให้เพื่อนเราตายสิ ชื่นใจ โอ้ มุมขวาบนนี่มีแต่คนใช้ปืนน้ำเพชรแสดงว่ามันเป็น VIP สูงแน่เลย ปิดตู้ด้วย โดยคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วย น้ำมูกไหล ไม่สบายกินยาภูมิแพ้แล้วก็อย่างเงี้ยแหละ หน้าหนาวต้องกินทั้งเดือนกินทั้งฤดู เรามาเล่นโหมดวางระเบิดกัน เอ้ยใครได้ระเบิดอ๋อ เมื่อกี้เห็นร่องรอยศัตรูเดิน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายให้เหรอ เอาหมุนรอบทิศน่ะ ไอ้ปืน AK ตัวเนี้ยผมมีอีกลายหนึ่งนะฮะ แต่ยังไม่เคยมีลุ้นเลยว่าเราจะได้เมื่อไหร่ มีคนใหม่เข้ามา AK เหมือนกันนะเนี่ยความแรง30บวก5ซะด้วย ถ้าตอนเริ่มต้นเลเวลแรกๆแบบแค่เลเวลประมาณสัก20อะใครมีปืน AK กระบอกเนี้ย ถือว่าโคตรดีอะ ถือว่าโคตรหล่อแจ่มๆอะ มีสักบวก5ยิ่งดีแต่ถ้าตอนนี้ล่ะเลเวล70ขึ้นอะต้องมี AK แบบผมแล้ว หรือไม่ได้ก็ AK Dragon Fat Knight อะไรก็ว่าไป โอ้ What เดินอ้อมเดินอ้อม อ้อมอ้อมอ้อม โอ้ ใครผมแบกระเบิดไปวะ จึบ จึบเอ้ย แม่ เคมีบางทีก็ไม่ได้ช่วยเจาะเกาะ เออเพราะมันยืมไม่ได้วะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมมีอีกลายหนึ่งเนาะ ใช่ปะ มันมีหลายตัวนะผมว่า ระเบิดแตกอยู่ข้างหลัง ยิง น่าชนะ โอ้ ไม่น่าดูเลย เห็นอันดับตัวเองอย่างนี้แล้วไม่น่าดูเลย จะลองไปทางนี้แปะๆดูบ้าง ผมจะขึ้นบนไปเลยนะฮะ เจอปุ๊บยิงปั๊บ โอ้ โชคไม่เข้าคางว่ะ โอเค ก็แบตใกล้หมดแล้วนะผม อีเวนต์หุ่นยนต์ถ้าใครชอบก็เล่นนะผม แต่สำหรับผมไม่ชอบผมก็จะไม่เอามาลงนะฮะ ลงแต่ว่าอาจจะนานๆทีมีครั้งนะครับผม นะฮะ นานๆทีก็จะมีครั้ง วันนี้โชคไม่เข้าข้าง มันไม่เข้าใครออกใครหรอกครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผมว่าชอบกันหรือเปล่านะฮะ ตูดน้องนี่โด่งโด่งหลังเอวเล็กๆนะ อย่าลืมกดไลค์ เอ้ยกดไลค์นะผม เนี่ยไลค์กันเยอะๆ ไลค์เยอะๆเลย ไลค์เยอะๆ ไลค์เยอะๆ <laughs> เนี่ย แคนถ้าใครอยากเข้าก็นี่เลยนะผม ComingZone ก็แต่ละคนที่เปิดไปก็จะได้ในวันนี้นะผมในวันนี้ก็จะได้MP7 นะผม 2 วันเลยวะ M870 AK47 แบบผมเลย อันนี้ผมได้นี่หว่า ชื่อผม แล้วก็ M870 อันนี้ได้ โอเค บางคนเข้ามาก็รับของ บางคนเข้ามาก็อย่างนู้นอย่างนี้ นะจ๊ะ เนี่ยผมบุคคลที่เข้าแคนผมนะ เป็นคนไทยนั้นเลย นะฮะ นี่ส่วนชื่อผมก็นี่เลยผม ID นะผม จะรับเพื่อน ให้ตรงนี้อันแรก เอ้ยอันที่สองขออภัยครับผมเอ้ยไม่ใช่ อันไหนวะอันสุดท้ายโอ้ ขวาสุดเนี่ยมันจะกระดิกเล็กน้อยนะนะแล้วก็ให้ใส่ ID ของเราไปเลยผม12307อะไรก็ว่าไปนะผมจำไม่ได้ นะ แล้วก็ให้ใส่ชื่อไปนะผม อันนี้คือยกตัวอย่างนะผม ก็ใส่ตามนี้นะผม นี่ your name ก็ใส่รหัสไปนะผม ID นะผมไม่รู้ผมก็เลยใส่ดอกจันไปเลยนะ ก็ข้างล่างก็จะเป็น name นะผมสมมติว่าผมชื่อ ดูจากด้านหลังเอานะผมชื่อว่าฟุกทีวีอย่างเงี้ยผมก็ใส่ฟุกทีวี ID ผมไม่รู้ผมก็ไปดูของเขา ID เขาชื่ออะไรยังไงก็นั่นแหละ นะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็น ID ฟรีของผมนะฮะ 1900022367นะผม นะ ก็เป็น ID ฟรีที่ให้ทุกคนเล่นได้นะผม อยู่ด้านล่างมาแล้วดาวน์โหลด 4399 ก็อยู่ด้านล่างแล้วครับผม ไปแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน